อนนะ
เออ
ไอ้มึงตัดคลิปไปนะตัดคลิปไปนะ
นั่นน่ะเฟกเอาไปดิใครไม่มีอ่ะผมผมหรอกไปแล้ว เอ๊ะ
แท็กทิ้งอยู่พื้น
ดูแล้วน่าจะชั้นเดียวนะ
ถ่ายคลิปยังถ่าย
ไปแล้วนะ
ก่อนแล้วถึง
อุปกรณ์เตรียม
อ่าแค่นี้ครับผม เองสองสี่เก้า ไม่เยอะหรอก
กูว่าเยอะ
ดูเสียงตีแล้ว อย่างมันอะตีอย่างมันอะ
อ๋อ
ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละ
เอา
อ๋อ
ปั๊บเงียบก็ การอยู่
ครับตีดีกว่า
นักมีอาหารให้กู อาหาร
อยู่นั่น
โอ้มันตีไม่แตกอ่ะ
ใกล้แล้ว
แต่ว่าก็รัวเขาเนาะ
บ้านบนเขานอกแบบได้อะโดนเตียนอะ
เออเฮีย เยอะชิบหายเนาะของมันเฮียเลย
ตัวละสองตัวเลย
เลี้ยงแม่งเต็มกล่องกันเนาะ
เออ โอ้ยเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องไม่น่า สองแล้ว
มาสี่ให้ชันเที่ยว
สองแล้ว แล้วสามแล้วสามแล้ว สี่
ช่างครับผมแค่เด็กช่างครับ
พังแล้วครับแต่ละอัน
กูเพิ่งเคยคนปล้นบ้าน
นะ
แต่ก่อนกูเขาด้วยช่วย อันนี้กูบอกเองทุกอย่างครั้งแรกครับ
ยาก
อยากรู้ว่าเป็นยังไง
กี่ชั้นแล้ววะห้าป่ะหก หกแล้วหกแล้ว ไอ้เหี้ยแกตีไป ถ้าเจอตัวนอนทำไง เจอตัวนอนบนเล็บอันเนี้ยเลือดตีเลย
โคตรพีค
เฮ้ย มันกี่ชั้นมันอ่ะ
แก้ แก้แค้นให้ยาโสธรครับผม Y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  อะไรนะยาโสธรอะไรนะ Y A P วะ
ว่าบ้านแล้วมันของมันทำอะไรเนี่ย
ผมว่าไม่เกินสิบหรอก
แล้วก็ทั้งหมดแล้วนะไม่ใช่ เดี๋ยวแล้วมันทำไงนัดตะโคพอดี
เจ็ดแล้ว
ฟังแล้วอ่ะ
ลด ได้แล้วได้แล้ว อ๋อ เอาวาโลเอาแล้ว กี่แล้ว
ไอ้เชี่ยยโสธร
แปดปะแปด มันยิงกันเองทำไมวะอยากรู้
กูว่า
สิบพอดีนะ
ว่าสิบกว่าชั้นตอนไม่หน่วงนะไม่บ้าน ไปเต็มหน่วงนะในชุดแตกเลย บ้านเต็มหนาไว้นะ ตอนนี้
หนาอยู่ แต่หนาไม่มาก
ไอ้พวก ไอ้แตกแล้ว ไหนนะทางไหนหรอ
ไปเลยไปเลย render ใครมี render มาไว้หน่อยดิ ลองบึ้มเข้าไปเลยบึ้มเข้าไปเลย มันน่าจะรัด จ้าเอ๋
เนี่ยนี่นี่นี่
นี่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 
นี่
มีตัวนอนด้วย
ไปดีนะว่าอย่ากองหา
จ้าเอ๋ครับผมไปดูกันว่ามีอะไรไหมฝัดดูก่อนแรกเลย
ว่าอะไร ตะกล้องสดตะกล้องสดเฮ้ยไอ้เหี้ยผมมาตัดห้องเนี้ย
ของนิดนึง ไปขอไล่ดูอ่ะอุ้ยปืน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 มีอยู่
ขอขอได้
ปืนมีอยู่กระต๊อบ
สุดเหรอ
เพื่อนขอดูดิ บอกประตู
ไม่มีเราก็สุดเป็นไหนหมดวะ
ตัวดูตัวนั่นน่ะตัวนอนอ่ะเห็นว่าตัวนอนเอาดิเอาดิเอาตัวนอนดิ ไปนึงฟอร์ดขอดู
ไม่ต้องยิงไม่ทุบไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องทุบทุบเอา
ผมนี่ผมไล่ดูอยากฟอร์ดเลยนะเนี่ย
ไม่มีไม่มีตอนนั้นไม่มี
ไอ้นั่นแลนเดอร์แลนเดอร์ดูผนัง
ไม่มีคำสั่งอะดิ เรนเดอร์
ปืนเต็มกล่องอ่ะ
เจ้าอาหารเยอะเลยเนี่ย
อ๋ออ่านบ้างอ๋อ
จริงนะ
มีอีกเปล่าวะมีอีกเปล่าวะ
เออแลนเดอร์เดี๋ยวมาแลนเดอร์ก็มีบองหัวห้องเนี่ย
อาหารเยอะเลยอะ
ไหน เรนเดอร์โอเค เปิดไฟให้ดูเปิดไฟให้หน่อยดิ ได้ได้เปิดไฟให้ผมดูหน่อย
มันจะหาไว้สัก แปลกเนี่ย
มีห้องอื่นอีกป่าวะพี่ว่า หรือมันจะไปนอนห้องอื่น
ว่านี่แหละห้องของ
ใช่ใช่ใช่ห้องของเราเฮ้ย ลองดูของนี้ก่อน แต่ไม่มีเตียงไม่มีอะไรเลยนะ บางทีอาจจะห้องอื่นห้องกระสุนก็เป็นได้ป่ะ
ไอ้ไอ้ห้อง ปิดไปทำไมเนี่ยกูไม่เข้าใจห้องข้างตรงเนี้ยนะ
เออ
งานมันเราทำ
จะดูปะล่ะจะลองดูปะล่ะฟอร์ดแล้วแต่ฟอร์ดเลย
เห็นปะ
อืม
ในห้องนี้ทำไว้ทำไมเนี่ยห้องเนี้ย
ไปเลยไปเลยมาดูผมนี่ก่อน ห้องเผามันยังไม่เจอนะ
ถึงแล้ว
ไม่แน่ใจว่ะ ลองต่อเดี๋ยวค่อยเรนเดอร์ดู
คือเลยตรงไอ้พอตัวอะไรบ้าง
นี่เราพูดมากี่ลูกนะสี่ลูกหรือหกลูกอะสี่ลูกวะเอ้ยกี่ลูกวะ
หกหก
หกหกใช่ปะ ฟอร์ดเอามาเท่าไหร่
หก
ฟอร์ดเอามาเท่าไหร่ไปแล้ว
ทำ
เอาไง
บึ้มสองไหม
ได้หมดแล้วแต่ฟอร์ด
มือสองมือสองมือสองนี้เห็นห้องขวาทางซ้ายนะเห็นห้องหลังนะ
ร้านขออาหารนะ
งั้นในห้องเนี้ยสร้างไฟเหี้ยมันสร้างเหี้ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติมึงเสร็จใช่ไหมตีตีกล่องเช็คเลยนะเผื่อตีมีตัวนอนใต้กล่องเว้ย
เออ
เอาดิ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 บึ้มสองเอาบึ้มสองดิ
มามา
ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย
ขออาหาร
เลยทางไหนอะ
ทางนี้ก็ได้เนี่ยทางนี้ก็ได้มั้ง
ทาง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 หน้าเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่ได้หมดอะ
เออบางทางหน้าประตู
แต่
ฟอนหน้าประตู
หน้าประตูไหนประตูเนี้ย
เอาเลยนะ
ประตูเนี้ย
ประตูไหนทางไหนนะต้องอธิบายไปทางไหนพูดดีๆ
ไม่ไม่พี่จะเอาทางไหนอะแล้วแต่เลย ผมส่องให้เอง ทางไหนก็ได้
กูฟังก่อนหน่อยนะไม่รู้เหมือนกันกูไม่ใช่มือสัตว์
ผมไม่ใช่เจ้าของระเบิดเลยดิ
ทำไมตรงอื่นยัดแรมสองอัน
ถ้าเจ้า
ตรงนี้ห้องว่างอันเดียว
ถ้าเจ้าของระเบิดผมบึ้มมาดิ เออ ไม่แน่วะ เฮ้ยไปเลยอ๋อบึ้มเลยบึ้มเลยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดมานี่
ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดมา
ฟอร์ดมานี่ฟอร์ดฟอร์ดฮัลโหลฮัลโหลมานี่มานี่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 
ตรงตรง
ของของมีอยู่ห้องในห้องในห้องในนี่
นะ
บึ้มตรงเนี้ยบึ้มตรงนี้บึ้มเลยประตูหน้าเนี่ยเนี่ยบึ้มเลยบึ้ม
เออทางไหนเนี่ยวะเนี่ย
เลยบึ้มเลย
ห้องทางขวามือ
เตียงไหนเนี่ย
นี่ไง
ซัมเบโนนาวาวา
ไงห้อง อุ้ยสองห้องไว้หรือสองห้องแยกกันไว้
เออเออ เฮ้ยต้องโอ้โหตรงไหน
สักห้องนึง
เลือกเลย
ขวาร้ายซ้ายดี
เอาเอาดีกว่าเอาไลท์ดีกว่า
ขวาร้ายเหรอเออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้ก็มีเตียงห้องนี้เตียงเยอะเอาห้องนี้มาก่อน
กูจะ
ขวาดิขวาขวาขวาเอ้ขวาทางซ้ายมีหมดเลย
เอาดิ เอาเบอร์เบอร์เอาสองเลย
มันสองสองห้องมันเลย
<laughs>
สี่โฟร์สอง
เอาเลยนะ
โอ้
เออ
เหี้ยเมื่อกี้
มีห้องนึงปอดสี่โฟหมดยัง
ครับได้อยู่
หมดละ
มีอะไรปะ
ดำไม่ได้ชุดไม่แปลเลย
ไหนดูดิ
ห้องขวาเนี่ย
ชุดดำหนึ่งเซตโอ้ยเปลี่ยนชุดกันครับผม
ห้องขวา
เอาไปให้ยัดตัวนอน
ไอ้ฟอร์ห้องขวาวะ
เซตบ้านเอาไปให้นอน
ไม่ต่อ
ไม่รู้อ่ะไปนึงขอดูหน่อย
ห้องเดียวถึงห้องขวาเฮ้ย
เอาดิถ้าจะเอาเอาก็เอา
ซีโฟ
ขอดูก่อนว่าครับนี่ได้ไหม
เสกคาโก้มาแม่งเสกบล็อก
เอาดิถ้ามีอ่ะ
ใครมีไอ้เหี้ย
<laughs> น่าจะเอามาเยอะกว่านี้นะถ้ารู้แบบมีหลายห้องกว่านี้นะ
เพราะนั้นห้องนี้ห้องห้องนี้เตาเผาเนี่ย
แต่แปลกนะเว้ยมีตัวนอนด้วยนะ ไม่รู้อยู่มุมไหนเนี่ยตัวนอนเนี่ย เราจะมาดูกันนะผมไม่รู้จะได้หรือไม่วันนี้
หลับแล้วมั้งใช่พอ
ถึงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ห้องนอนเหรอ
พ่อ ไอ้ใครว่าหลับอ่ะ
ห้องนอนอ่ะ
มาเป็นต่อครับผม
แปะเลย
บ้านประตูบ้านเรา
สองสี่เก้า
ตัวครับตะกล้องตัวครับกล้อง
โอ้โหดูดูดูให้ดูให้
โอ้
ได้อยู่ครับผม
สุดมันไม่ได้มันไว้ เดี๋ยวดิสัตว์ มาเดี๋ยวหมดอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอานี่ไป เก็บของในตัวผมเลย
เก็บเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มึง